สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูแอปเปิลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับ Layer Mask ใน Photoshop นะคะ เราเคยผ่านตาผ่านการใช้งาน เครื่องมือตัวนี้มาแล้ว Layer Mask นะคะ ถ้านักเรียนจำได้เราจะเคยใช้ Layer Mask เล็กๆ ครั้งหนึ่งตอนที่เราเรียนเรื่อง Apple Splash นะคะ Apple Splash Effect นะคะ ทีนี้ ครูเปิ้ลอยากจะแนะนำหรืออยากจะเพิ่มเติมในส่วนของความสามารถของ Layer Mask เนี่ย ซึ่งมีค่อนข้างสูงมาก ก็คือ Layer Mask เนี่ยในมืออาชีพที่เป็นพวกคอมพิวเตอร์กราฟิกส่วนใหญ่จะใช้ Layer Mask มาช่วยในการตกแต่งหรือลบภาพส่วนที่ไม่ต้องการออกไป โดยที่ภาพต้นฉบับเนี่ยจะยังคงอยู่ นะคะ ภาพต้นฉบับจะไม่เสียหาย แต่เราจะสามารถเพิ่มเติมเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราลองมาดูความหมายของ Layer Mask และก็สิ่งที่จะต้องใช้ในการสร้าง Layer Mask สักหนึ่งงานนะคะ ว่าจะต้องเตรียมอะไรกันบ้าง ไม่ยากเลย ลองมาดูกันค่ะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ ก็คือรูปภาพทั้งหมด สองรูป โดยรูปนั้นจะต้องทำการ die cut ให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ หรือจะยังไม่ทำการ die cut ก็ได้นะคะ die cut คืออะไร die cut คือการนำเอาภาพ มาหนึ่งภาพนะคะ แล้วก็ตัดส่วนที่เราไม่ใช้ออกไป โดยอยู่ในโหมด transparent ก็คือเป็นโหมดโปร่งใส ก็จะเหลือแต่เฉพาะวัตถุหรือ object ที่เราจะต้องใช้เพียงอย่างเดียวนะคะ จากรูปที่ครูให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ในงาน Apple Splash เนี่ยก็คือว่าจะมีรูป Apple 1 รูป แล้วก็รูป Splash ของสีคือการ กระเซ็นของสีเนี่ย หนึ่งภาพรวมกันอยู่ ในไฟล์เดียวกันของ Photoshop นะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย2 layer จากนั้นเราก็จะนำเอามา match กันแล้วใช้ Layer Mask มาช่วยในการเกลี่ยให้ภาพเนี่ยมันมีความ smooth นะคะ โดยหลักการของ Layer Mask เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ส่วนไหนที่นักเรียนต้องการที่จะให้มัน ไม่แสดงนะคะ ไม่แสดงภาพออกมานะคะ เช่นตรงขอบที่มันเป็น สี นะคะ ตรงขอบตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้ ขอบตรงนี้เห็นไหมคะ ที่มันเป็นขอบเข้มเนี่ย พอเราเอาไป match กันปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเกลี่ยมันเพื่อที่จะไม่ให้เห็นมันเห็นความคมชัด เราก็จะใช้หัวแปรงเนี่ยในการปรับนะคะ หัวแปรง brush นะคะ ในการปรับ ถ้าอยากให้มันไม่มีการแสดงผลหรือแสดงผลน้อยมาก เราก็จะใช้แปรงสีดำนะคะ ในการระบายสีเข้าไป แต่ถ้าอยากให้แสดงเป็นภาพออกมาเหมือนภาพต้นฉบับเดิม ก็จะเอา สีขาวมาแปรงทับลงไปนะคะ อันนี้คือเทคนิคแรกของ Layer Mask นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเทคนิคที่ 2 กัน ซึ่งใช้มากในการทำภาพเอฟเฟกต์แบบชนิดที่แบบว่าเอาภาพหลาย ๆ ภาพมารวมกัน ไม่ใช่แค่ 2 ภาพ อาจจะ 3 ภาพ 4 ภาพ เพื่อให้เกิดภาพที่สวยงามขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ จากตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูนะคะ จะเป็นการนำเอาภาพทั้งหมดนะคะ อย่างน้อย 2 ภาพนะคะ มาใช้เทคนิคการแต่งภาพนะคะ โดยให้ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้าในเวลาแบบประมาณตอนเย็น แต่ว่าบริเวณทุ่งนาเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่มีความเข้มนะคะ เหมือนแบบ ใช้ความคอนทราสต์คือความตัดกันของภาพนะคะ ทำออกมาให้ชัดเจนโดยการใช้ เทคนิค Layer Mask นะคะ แต่เดิมเนี่ยครั้งที่แล้วเราใช้วิธีการใช้ brush คือแปรง ในการแปรงทีละนิดทีละนิดทีละนิดทำให้มันเกิดความละเอียด อันนี้ใช้ในชิ้นงานที่ค่อนข้างเล็กนะคะ แต่อันเนี้ยที่ตัวอย่างที่เอามาให้หนูนักเรียนดูนะคะ ก็คือครูเปิ้ลนำเสนอในรูปแบบของภาพที่มี รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาในการที่เราจะตกแต่งเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ใช้แค่หัวแปรงอย่างเดียว เราสามารถใช้เครื่องมือตัวอื่นเพิ่มเข้าไปด้วย ทีนี้เราลองมาดูก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวครูเปิ้ลขอกรอไปให้เร็วขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือนอกจากเราจะต้องเตรียมในเรื่องของรูปภาพแล้วเนี่ย รูปภาพที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือมีอย่างน้อยทั้งหมด 2 ภาพนะคะ ทีนี้ในตัวอย่างที่เอามาให้นักเรียนดูเนี่ย ก็จะมีภาพอยู่ทั้งหมด 2 ภาพ ส่วนภาพสุดท้ายเนี่ยจะเป็นภาพที่ทำการตกแต่งแล้วนะคะ โดยภาพที่ 1 จะเป็นภาพของ พระอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ ส่วนภาพที่2นะคะ ก็จะเป็นภาพทุ่งนาในตอนเช้า นี้เราจะเอา2อันเนี้ยมันมาแมทกัน มามิกกันนะคะ ทีนี้เวลาในการทำนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มทำเนี่ย นักเรียนได้ภาพแล้วนักเรียนต้องทำการ ตกแต่ง นะคะ ตกแต่งภาพเนี่ยเราเคยเรียนไปแล้ว 1 ใช้ทั้งการใช้เครื่องมือ adjustment ก็ได้นะคะ 2 ในเครื่องมือ adjustment เนี่ย นอกจากจะเป็นการปรับสีปรับแสงแล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วที่เราเรียนคือการปรับความสดนะคะ จำได้ไหมคะ Hue and Saturation นะคะ Hue and Saturation ปรับความเข้ม ปรับความสด ความอิ่มของตัวภาพนะคะ ทีนี้เราลองมาดูวิธีในการทำ นักเรียนสามารถดูวิดีโอนี้นะคะ ได้ใน YouTube ได้เลย อันนี้ตัวอย่างเนี่ย เขาจะใช้วิธีการปรับนะคะ contrast คือความเข้มนะคะ ความเข้มของมันให้ภาพมันตัดกันให้เยอะที่สุด แล้วเวลาที่ปรับออกมาแล้วเนี่ย สีมันก็จะเหมือนกับไม่ใช่สีธรรมชาติ แต่มันก็จะให้ความรู้สึกว่าเป็นภาพที่สามารถสอดรับกันได้โดยที่ไม่ดูขัดตานะคะ ในนี้จะใช้ทั้งเครื่องมือที่คือ adjustment ก็ใช้ curve ด้วยนะคะ ใช้หลายๆตัวรวมกันนะคะ นักเรียนลองสังเกตดู ทีนี้ในส่วนนี้ภาพแรกเนี่ยเราจะทำการปรับของแสงของตอนเย็นให้มันเข้มขึ้น นะคะ จากนั้นเมื่อเรากด Save หรือกด Enter ปุ๊บเนี่ย ตัวโปรแกรม Photoshop มันจะ render โปรแกรมแล้วก็ทำให้ภาพออกมาเป็นสีที่ไม่ใช่สีธรรมชาติ ทีนี้เราลองมาดูอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือเป็นภาพทุ่งนา พอเป็นภาพทุ่งนาปุ๊บเนี่ย ภาพเดิมเนี่ย ต้นฉบับภาพเดิมมันไม่ค่อยคมชัดนะคะ ทีนี้ก็จะมาใช้เครื่องมือ adjustment เหมือนกัน ในการปรับไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ เป็นความสด หรือเป็นความเข้มของภาพนะคะ เพื่อให้เกิดว่าทุ่งนาเนี่ย ทุ่งหญ้า ทุ่งนาค่ะ ทุ่งนา มันเขียวขจีนะคะ เขียวขจี เราสามารถใช้ Photoshop ช่วยได้ นี่คือข้อดีของโปรแกรม Photoshop นะคะ ทีนี้พอนักเรียนได้ภาพทั้งหมดแล้วเนี่ยสองภาพ หลังจากที่นักเรียนตกแต่งภาพเรียบร้อยนะคะ เราจะดึงเอาภาพทั้งสองภาพมา match เอาไว้ใน อะไรคะ เอาไว้ในรูปเดียวกันนะคะ เอาไว้ในรูปเดียวกัน เพราะฉะนั้นในไฟล์นี้ก็จะต้องมี layer ทั้งหมดกี่ layer คะ2 layer 2 layer นะคะ2 layer ประกอบไปด้วย layer อะไรบ้าง layer ที่ 1 คือ layer ท้องฟ้าตอนเย็น layer ที่ 2 คือ layer ทุ่งนา เราสามารถเอามารวมกันโดยการกด Ctrl C แล้วก็ใช้เครื่องมือ Move ในการลากเข้ามา เห็นไหมคะ ตอนนี้มีกี่ layer คะ มีทั้งหมด2 layer แล้วนะคะ นี่ตัวนี้นะคะมี2 layer ทีนี้เราก็ทำการใส่มาร์คเข้าไป เราเลือกเลยค่ะว่าจะใส่ที่ไหน แต่ส่วนมากเนี่ย เวลาการทำการมาร์กเนี่ย เราจะ mask ใน layer ที่เราไม่ได้ล็อกเอาไว้ ไม่ใช่ layer background นะคะ อย่างตัวอย่างก็จะเห็นว่าเขาขึ้นไปทำใน layer ที่เป็นรูปภาพท้องฟ้า เมื่อครั้งที่แล้วเราใช้แปรงในการทาใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้เราใช้ เครื่องมือ gradient นะคะ gradient ในการทาทำให้ภาพมัน smooth ทีนี้ gradient เนี่ยครูเปิ้ลเคยบอกแล้วว่า หลักการของ Layer Mask ก็คือการนำเอาสีขาวและสีดำมาช่วยในการทำงานนะคะ เมื่อนักเรียนมี Layer Mask แล้วนักเรียนก็จะต้อง ทำการป้ายนะคะ เช่น ส่วนไหนที่นักเรียนต้องการให้มันแสดงจะต้องเป็นสีอะไรคะ สีขาว ส่วนไหนที่ต้องการที่จะให้มันหายไปนะคะ ก็จะลงสีไปด้วยสีดำ เพราะฉะนั้น gradient ของนักเรียนจะต้องมีโทนสีคือสีดำและสีขาวเท่านั้นนะคะ เมื่อนักเรียนเลือกโดยการที่ลาก gradient ลงไป นักเรียนจะสังเกตว่าภาพตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือนักเรียนก็เก็บรายละเอียดเติม ข้อความให้สวยงามนะคะ ซึ่งครูเปิ้ลคิดว่าตัวอย่างนี้น่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจเรื่อง Layer Mask มากขึ้นนะคะ แล้วยังไงเรามาติดตามดูเอาว่าต่อไปจะมี เทคนิคต่างๆ อะไรที่ใช้ในงาน Photoshop ได้อีกนะคะ เทคนิคไม่มีวันหมดค่ะ เดี๋ยวมาเรียนรู้กันใหม่นะคะกับ ICT ครู Apple นะคะ สวัสดีค่ะ